ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับวันนี้ มานำเสนอจันทรุปราคาเต็มดวงนะครับวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็จะมีจันทรุปราคาในวันนี้นะครับ เป็นทั้งวัน ลอยกระทงด้วยนะครับยังไงก็ฝากสมาชิกของเราเข้าไปชมนะครับตามเวลานะครับ สุริยุปราคานะครับและจันทรุปราคาในปี พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็จะมีเกิดขึ้นอย่างละ 2 ครั้งนะครับรวมเป็น 4 ครั้งนะครับครั้งที่ 1 ก็วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับพุทธศักราช 2565 นะครับ เกิดสุริยุปราคาบางส่วนแล้วก็ ดูตามเวลานะครับก็ผ่านมาแล้วนะครับท่านใดที่พลาดโอกาสนะครับในวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับใน วันนี้นะครับวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ ครั้งที่ 2 วันที่ 16 พฤษภาคมนะครับจันทรุปราคาเต็มดวงนะครับ 16 พฤษภาคมนะครับ ก็ ผ่านมาแล้วนะครับใครที่พลาดโอกาสในครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับก็ มาลุ้นกันในครั้งที่ 4 นะครับ สำหรับครั้งที่ 3 นะครับก็วันที่ 25 ตุลาคมนะครับ ที่ผ่านมานะครับเกิดขึ้นสุริยุปราคาบางส่วนนะครับ ในวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ครั้งที่ 3 นะครับ 1 2 3 ผ่านมาแล้วนะครับมาลุ้นกันนะครับ ในครั้งที่ 4 นะครับในครั้งที่ 4 ที่จะถึงนี้นะครับ วันที่ 8 นะครับ 8 พฤศจิกายนนะครับ จะเกิด จันทรุปราคาเต็มดวงนะครับ บริเวณที่เห็นจันทรุปราคานะครับเราก็จะเห็นตามวันเวลา ที่แจ้งให้กับสมาชิกของเรานะครับได้ชมนะครับ ตามเวลาตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกานะครับ 2 นาทีนะครับดวงจันทร์เริ่มเข้าสู่เงา มัวของโลกนะครับแล้วก็ 16 นาฬิกาเริ่มเห็นเกิดจันทรุปราคานะครับแล้วก็ 17 นาฬิกา16 นาที39 วินาที นะครับตามเวลา ก็จะเกิด จันทรุปราคานะครับในวันที่ 8 นี้นะครับ ตามเวลานะครับตามเวลาที่ ให้ท่านได้สมาชิกได้ชมนะครับจนถึงเวลา 20 นาฬิกา56 นาทีนะครับ ก็อย่าลืมติดตามเข้า ชมของอุดรพารวยนะครับมีสาระดีๆให้กับสมาชิกนะครับได้ติดตามนะครับทั้ง ความรู้ดีๆนะครับให้กับสมาชิกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอุดรพารวยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ